สมมติว่าอันนี้มีใบมีดแหลมๆใช่ไหมคะวิธีการทิ้งเนี่ยเราจะเอาอะไรก็ตามมา
ค่ะ
cover ก่อนใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เขียนข้างหน้าถุงพลาสติกว่าข้างในเป็นของมีคม
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเดือนมกราหรือว่าเดือนมีนาเดือนธันวาเนี่ยก็มีคมเช่นกัน
ก็มีคม สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะวันละกรีน EP นี้นะคะขอเสนอ reusable razor
reusable razor หรือว่าที่เรียกว่านะครับ มีดโกนที่สามารถเปลี่ยนใบมีดโกนได้นั่นเองนะครับผม
ได้
ทุกวันนี้ใช้มีดโกนอะไรอยู่
ก็จะเป็นมีดโกนที่มันเป็นด้ามพลาสติกทั่วไปอะครับ
อืม
ใช่ที่เราหาซื้อได้เบาๆพลาสติกทั่วไปเนาะ
อืมอืม
ใช่20 บาท30 บาทประมาณนี้อือฮึ
ใช่ใช่จริงๆก็บอกว่ามันเป็นพลาสติกแบบแข็งต้องแยกส่วนมันแล้วก็ไปรีไซเคิล
อืม
อือฮึ
อืม
แต่มันก็จะมีบางประเภทที่ดีขึ้นมาหน่อยมีทั้งยางมีทั้งพลาสติกมีทั้งอะไรอีกอันนั้นก็จะมีความ
อืม อ่าอือฮึ
อืม
ซับซ้อนในการรีไซเคิลไปอีกเพราะฉะนั้นอ่ะมันมีอะไรอย่างอื่นไหมที่มันเป็นแค่
อือฮึ
one material แล้วก็ใช้ได้เลยใช้ได้จริงแล้วก็ใช้ได้
อือฮึ อืม
long time ไออันเนี้ยมันเลย come out ออกมาว่าเป็นแบบ
ใช่
อืม
solution
มันมีกลไกอะไรยังไงหรือว่ามันใส่หรือมัน
มันใช้ยังไงมั นดูหน้าบาดนิ้วหนูมากเลยจริงๆ
ใช่
<laughs>
ปะอือฮึ
แต่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาก็ใช้แบบนี้กัน
ใช่
เอาเหรอฮะ
มาเพราะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ฉะนั้นใช่ป่ะอันนี้เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้
ใช่ มันแอบแบบคลาสสิกนะจริงๆแล้วอะ
โอเคอันเนี้ยค่ะมันง่ายมากคืออันเนี้ยมันใช้การแค่ หมุนหมุนด้ามออกแล้วก็ใส่ใบลงไป
อือฮึ
อ่า
แล้วก็ปิดกลับแล้วก็หมุนกลับ
อือฮึ
แล้วก็หมุนโอ้
ใช่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วคือโอเคแบบเนี้ยมันจะอันตรายมันจะแบบ
อือฮึ
ถ้าเราผิดทางเนี่ยมันก็จะบาดมือเราได้แต่แค่ระวัง
อืมอืม อือฮึ
แต่ anyway พอตอนทิ้งเนี่ย เราทิ้งแค่ อย่างเดียว
ใบมีดอือฮึ
ตัวใบเออ
ใช่เราทิ้งแค่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ไม่ต้องมา
อือฮึ
complicate แล้วว่าเราจะต้องทิ้งถังไหน
อืม
เอออันนี้คือหนึ่ง
คือมันใช้ด้านไหนนะครับมัน
ใช้ได้ทั้งสองด้าน
อ๋อ
ใช้น้ำเฉยๆแล้ว
อ่า
อืม
เราก็ โกนไปได้
อ่า
อืม
โกนของแข็งไปได้แต่ตอนนี้มันเริ่มมีคนที่ทำเป็นอันนี้เขาเรียกว่า
ครับ
shaving bar
อื ม
shaving bar
shaving bar มันมีลักษณะเดียวกันกับพวกแบบโฟมที่เอาไว้
อืมอืมเหมือนแบบโกน
ก่อนที่จะ
ที่ใช่
หนวดอะไรแบบนี้
โกนหัวโกนหนวด
ที่เอาไว้โกนหนวดใช่เพื่อให้แบบมัน
อ่าฮะ
ไม่ให้มันระคายเคือง
smooth เราเชื่อว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ค่อนข้าง
มีความคุ้นเคย
คุ้นชินอ่า
คุ้นชินกับเรื่องพวกนี้แต่เด็กรุ่นใหม่เราจะไม่คุ้นชินกันเพราะฉะนั้นอ่ะเนี่ยพอเราใช้แค่2อันเนี้ย shaving bar ใช้เสร็จแล้วหมดไปไม่เหลือเศษอะไรเลยอันนี้ก็เหมือนกันตัวด้าม
ใช่ อือฮึ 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 อือฮึ
reusable ได้
อือฮึ
อืม
ไม่รู้ว่ารู้กี่ครั้งแต่รู้ว่าหลายนานมากที่ใช้เป็นปียังไม่เคยเปลี่ยนแท่ง
อือฮึ อืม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 
แล้วก็ตัวใบเนี่ยค่ะก็จะสามารถรีไซเคิลได้
อืมสมมติว่าอันนี้มีใบมีดแหลมๆใช่ไหมคะวิธี
อ่า
ค่ะ
การทิ้งเนี่ยเราจะเอาอะไรก็ตามมา cover ก่อนเพื่ออะไรเพื่อให้ระหว่างทางเนี่ยคนที่เก็บขยะหรือว่าคนที่รับซื้อขยะต่อไปเนี่ยสิ่งนี้จะได้ไม่บาดเขา
อืม ใช่
ถ้าเกิดน่ารักมากไปกว่านั้นนอกจาก cover เนี่ยอาจจะใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เขียนข้างหน้าถุงพลาสติกว่าข้างในเป็นของมีคม
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเดือนมกราหรือว่าเดือนมีนาเดือนธันวาเนี่ยก็มีคมเช่นกัน
ก็มีคมเอาจริงๆอ่ะนึกถึงใจเขาใจเราเนาะพี่เนาะใช่ไหมครับคือเหมือนกับ
ใช่ถูกต้อง
อืม
ว่าตัวเรายังไม่อยากจับตรงส่วนที่มันมีคมเลยอะเออแล้ว
ถูกต้อง
ใช่ใช่
คนที่เขาต้องมาจับเนี่ย
ก็คือจับเดือนแบบมกราเลย
ก็แค่
ใช่มกราเนี่ย
ไม่เราต้องจับที่กุมภาสิเพราะกุมภาพันธ์เออโอเค
อืม เออเพราะว่าพัน โอเคค่ะน่าสนใจมากๆนะสำหรับ reusable razor ตัวนี้นะคะก็วันนี้มีเจ้าของร้าน
โก razor
Race Plastic Able มาให้ข้อมูลด้วยตัวของเขาเองเลยนะขอบคุณพี่ลินมากนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ reusable razor ค่ะ
reusable razor ค่ะ